สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้นำพาท่านเข้าสู่ช่องบ้านนอก ชาแนล คือเก่าเนาะมื้อนี้ได้โอกาสดีพี่น้องบ่าวบ้านนอกสิเข้าเมืองสวรรค์เนาะเฮาสิพากันไปเรียนบ้านนอกเนาะสิไปเฮาสิมาเบิ่งว่ามาตรฐานของการพัฒนาบ้านนอกเป็นจั่งใดเนาะเฮาสิไปเรียนนำกันพี่น้องไปเลยไปเมืองสวรรค์นำกันมื้อนี้ไปเลย
ไปหน่อยว่า
เนาะนี่ก็เข้าสู่บ้านโนนคูพี่น้องบ้านโนนคูก็หลายคนคือสิรู้จักดีเนาะบ้านเขาเจ้าปลูกข้ามเป็นสินค้าเนาะ
ขับรถ
ที่บ้านกูเอาเฮานะ
ผู้ใดอั่นต้องการนำข้ามก็มาแวะได้อยู่บ้านโนนคูเนาะ
ในสว่าง
เสือดำข้ามบ่เป็นน้ำข้ามบ่
ไป
ไปแล้วเขาจะ
เขาเจ้าขายเป็นกิโลเด้อพี่น้องเนาะอยู่บ้านโนนคูเราจะบ่ได้มื้อหน้าเราสิไปถ่ายอยู่บ้านโนนคูให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เราสิผ่านบ้านโนนคูไป
อ่าเวลาเอามัก
เมืองสะหวันพี่น้องเพื่อไป
ยังสิ
เฮ็ดภารกิจเนาะเกี่ยวกับการพัฒนาบ้านนอกบัดนี้เราสิเข้าสู่เมืองจำพรแล้วพี่น้องมาฮอดกกตาลเลียนแล้วพี่น้อง
ยกมันยังจะได้ยก
กกตาลเลียนอยู่เมืองจำพรเด
อืม สบายไปมันมั้นคน
อ ข้าวขาวสาวงามเด้อป่าลายอยู่บ้านเมืองจำพรเนาะผู้ใดเคยมาเมืองจำพรแหน่พี่น้องกกตันแถวๆนี้หลายคนก็คือสิรู้จักเนาะใครก็เคยเห็นอยู่เมืองจำพรต้นตาลเลียนเพิ่นว่าเนาะเป็นประวัติการผู้ใดเคยผ่านไปเมืองชลต้องผ่านต้นตาลเลียนนะพี่น้องจะได้เห็น เข้าสู่เมืองจำพรพี่น้อง
ซื้อเลขก็บ่ได้รางวัลข้างเคียงคือ
เลาะสาย
เลข
เดียว
สู่จำพร
ยังออกฮะ
เก้า
หึ
เก้าห้าเก้า
ฮอดจำพรแล้วพี่น้องแถวนี้เขาเจ้าสิ
เก่า
เก้าเก้าห้าเก้า
ขายหมากแตง
โอ้ยไปถือเนาะ
ยามหมากแตงเนาะเขาเจ้าสิขาย
เนาะ
ยัง
หลายหมากแตงแถวนี้
มามาบรรยายกันจ้ะ
บางคนก็สิว่าโอ๊ยคือมีแต่ป่าวะกับป่าเนาะป่าแคมทางยามฝนมันก็สิเป็นสีเขียวชอุ่มแบบซี้แหละพี่น้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินานาพันธุ์เนาะ
วายเด้
ลายเด้อแถวใต้
อันนี้เป็นเมืองตัวเมืองเมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อขี่รถผ่านเมืองจำพร
มองตัวอยู่เดียวแม่นไต่
ทางหน้าก็สิมีกองใหญ่เนาะตั้งตันทางอยู่
อันโตอันซื้อเตียงทองเตียงทองคนเมืองได้ปะ
ตัวเมืองจำพรพี่น้องฮอดเมืองจำ
ผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
พรแล้ว
ทั้งทีนะว่า
ทางเซโนนี่บ่
อืมมาสะพอน
มื้อนี้บ่าวบ้านนอกได้อาศัยรถเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะไปนำเพิ่น
เบาเบาใจเบาใจเบาใจหันคนเซโน
หายดี
อักเตียงทองนี่มันเคยมาอยู่นะ
ทางกะบุกกะบั่นต้องขอโทษขออภัยเนาะที่
เคยมาแถวนี้
พวกยูทูบเขาบ่ฟันกันแม่นบ่เลย
กล้องบ่อยู่ซื่อๆเนาะเต้นตลอด
ขอกระซิบไปพวกกัน
เราจะบ่ได้ตัดเนาะพี่น้องเรา
ไปเฮ็ดกับ
ถ่ายไปเลยพี่น้อง
เฮ็ดแบบผู้ใหญ่ที่เจ้า
ผ่านตัวเมืองจำพรนี่ก็ใกล้สิฮอดห้องว่าการปกครองเมืองจำพรแล้วพี่น้อง
อ่า สูง
บ่าวบ้านนอกสิเข้าในเมืองเด้อพี่น้อง
ไปไหน
เข้าเมืองสะหวัน พาท่านผู้ชมไปเบิ่งในชีวิต การดำรงชีวิตอยู่ในเมืองแหน่จักหน่อย ฮอดบ้านนาคูพี่น้อง บ้านนาคูเมืองจำพร เอาใส่ จากจำพรมาหาชลบุรีก็ประมาณซาวกว่าหลักกิโลเมตรเด้อพี่น้อง ซาวเอ็ดซาวสองหลักกิโลเมตร เนาะ ก็บ่ไกลบ่ไกล ไปฮอดพี่น้อง เส้นทางปัจจุบันนี้ก็สะดวกสบายเป็นบางบ่อนเนาะที่ยังยังยากอยู่
โอ้ย ไปตัดเกี่ยว
เพราะว่าทางยางมันเป็นขุม ญ้อนรถสัญจรหลาย นี่ก็ก้าวเข้าสู่นครไกรสรพรหมวิหารแล้วพี่น้อง ฮอดขัวห้วยส้มป่อยแล้ว เราสิมาเบิ่งตามเส้นทางเนาะ เงียบ รถตอนเช้านี่สิบ่มีรถแล่นเนาะ ช่วงโควิดนี่มันก็ รถแล่นก็บ่หลาย
สูงอยู่บ่
มาฮอดนครไกรสรเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ผ่านทางหน้านี่ก็แม่นโรงเรียนกฎหมายเนาะ อ้ายน้อง ปกส เขาเจ้าลัด
กับเอาเนี่ย
ลัดกวดหนังสือรถ ไปต่อพี่น้อง
เออเขาขายพูดบอกคุณย่องฝ่าอย่างนี้เนาะ
แต่มาขาย
อยาก
เมืองไกร
ได้บ่ได้เด้อ
ได้อยู่มาเฮ็ด
สอน
คอยเมื่อต่องานะ อยู่เมืองเขาก็มี
ยังต่อบ่หุ่งออกสิได้มัน
ถือว่าเส้นทางอยู่แถวตัวเมืองก็พัฒนาเด้อพี่น้องเนาะ
ตอหมกฮงคอย คอยกสิตอคอยคือมันสูงเกินหมกฮงยาวไปนะ
มีเสาไฟงามงามพี่น้อง
อ๋อมันเฮ็ดหลังคา
ดอกไฟประดับยามกลางคืน
ต่อไปนั้นมันใส่กระสอบไว้ กำลังเก็บหมาพัดน้ำท่วม
เปลี่ยนไปแล้วพี่น้องหลังจากบ่าวบ้านนอกได้มาสะหวันตั้งแต่
ต่อไปได้ก็บ่ได้มันหนัก
พู้นแหละ
เดี๋ยวต้นมาใส่ดินลาย
สามสี่ปีคืนหลังพี่น้องกำลังได้มาอีกเทื่อเทื่อหนึ่ง
มันเป็นกระสอบแล้วนั่น
เป็นกระสอบ
ในปีนี้เนาะถือว่าเป็นบุญตาเป็นบุญของบ่าวบ้านนอกที่ได้เข้ามาในเมืองพี่น้อง
ของมันถ้าได้ออกปลูกยังปลูกยังกระสอบไปอยู่ นี่โอ้ยเฮงได้เด้อ
เออได้ แห้งง่ายอันนี้หมกฮงนะ
หากมัน
ง่ายกว่ากกหมายอีกกกหมาย
นี่แม่นเส้นทาง เอ หนึ่ง เนาะ เรามาซอกหาบ่อนกินข้าวเช้าพี่น้อง มาปั่นข้าวเช้าอยู่เมืองไกรสอน
ฮอดเมืองสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย
เนาะเพราะว่าเราออกมาตั้งแต่เช้าๆเนาะ
มากินข้าว กินข้าวเช้า
มากับอัน คุณหญิงเด้อนี่ เอื้อยแก้วลำมอนพี่น้อง
มีหยังแหน่เนาะ เออมีต้มไข่ต้มเค็ม
ไปเฮ็ดเวียกนำกันเนาะ
มีซุปหน่อไม้
เพิ่นก็มาซื้อข้าว มาซื้อของกินอยู่นี่เนาะ ว่าสิกินหยัง
เจ้าสิกินหยัง
ในร้านเลามีข้าวปุ้นมีแกง ของกินสุกเนาะ แต่มื้อนี้เราสิกินข้าวปุ้น
เราสิกินวะ เชิญมีปะ
เราสิได้นั่งกินข้าวปุ้นในร้านเนาะ
กินข้าวปุ้นเนาะเอาข้าวปุ้น
จักหน่อยแล้วจั่งเข้าสู่
แม่น ข้าวปุ้นน่ะ
การเรียน การพัฒนาเนาะ
บ่รู้ละม่อนกินบ่
ถ้ากินข้าวมาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บ ถ้วยหนึ่งสิบพันกีบพี่น้อง ถ้วยหนึ่งสิบสองพันกีบ ถ้วยหนึ่งสิบพันกีบ หน้าตาของข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ตัดเลือดปุ่น ปุ่นแซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อ มาเด้อมากินนำกันเนาะหลังจากกินข้าวแล้วเราก็สิได้เข้าสู่ห้องประชุมเนาะเกี่ยวกับการเรียน
ลุยเลย
การบรรยากาศอยู่ในห้องพี่น้องมีนักสัมมนากรหลาย
เชิญเชิญไกสอนนคร
มาหลายเมืองมา
ได้ก็ได้ที่ก็ได้ที่ก็ยังว่างทั้งที่ยับมาใกล้ๆอ่ะ
มาพ้อกันหลายเมืองมาจาก สิบสี่ เมืองหนึ่งนครเนาะมาจากภายในการอ้อมข้างของแขวงเนาะสิได้มาเรียนร่วมกันว่าบ้านอยู่ชนบทเนาะเป็นบ้านพัฒนาหรือยังและก็มาตรฐานของบ้านพัฒนาบ้านพ้นทุกข์เนาะ
ชนบทมันก็
นี่แม่นท่านออนมาพี่น้องมาจากเมืองอัสสะพร
อย่าคือประธานเนาะ
ปีใหม่
อย่าคือประธานก็ประชุม
เมืองอัสสะพรเด้อ
งานเข้ามาใหม่
หัวข้อเราสิเรียนมื้อนี้ก็คืออ่าดำรัสสามสี่แปดเนาะมาตรฐานของครอบครัวทุกข์ทุกข์ยากอยู่สปป.ลาวเนาะสิมาเรียนนำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะทางครูฝึกเพิ่นก็จะได้แนะนำเกี่ยวกับครอบครัวทุกข์ยากเนาะแล้วก็มาตรฐานของครอบครัวพ้นทุกข์แล้วก็บ้านพัฒนาเนาะพี่น้องเพิ่นจะบรรยายไปเป็นเป็นบทเป็นบทเกี่ยวแล้วก็การนำใช้แอปเนาะมิสลาวอยู่ในการลงสำรวจตัวจริงอยู่ขั้นบ้านเนาะมื้อนี้เราสิมาเรียนนำกันพี่น้องในแต่ละขั้นตอนของการลงเก็บกำข้อมูลแล้วก็การประเมินเนาะประเมินครอบครัวทุกข์ยากเพื่อประเมินบ้านทุกข์ยากตามลำดับสามสี่แปดเนาะพี่น้องเราสิได้มาเบิ่งการพัฒนาอยู่อยู่สปป.ลาวมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิได้เรียนรู้ไปนำกันพี่น้องเพราะว่าบางท่านหลายท่านเนาะก็สิเคยเรียนมาแล้วแล้วก็สิเข้าใจเนาะเกี่ยวกับดำรัสสามสี่แปดบางคนก็ได้เคยจัดตั้งปฏิบัติมาแต่ว่าทางบ่าวบ้านนอกนี่ก็ได้มาเรียนเป็นครั้งทำอิฐพี่น้องยังบ่ได้เคยเรียนเกี่ยวกับตัวนี้เทื่อเนาะแล้วก็เราสิมาเรียนนำกันว่ามันสิได้หรือมันบ่ได้เนาะมาเรียนนำกันพี่น้องต้องขอขอบขอบใจเป็นจั่งใดพี่น้องเดินทางมาฮอดเมืองสะหวันแล้วเมื่อยบ่เนาะไกลใช้เวลาโดนพอสมควรพี่น้องว่าทางมันยากเนาะอ่าระยะทางไปเมืองแต่บ้านของบ่าวบ้านนอกมาหาเมืองสะหวันก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรพี่น้องก็บ่ไกลบ่ไกลแล้วก็ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆเนาะมาฮอดเมืองสะหวันเรียบร้อยบัดนี้เราก็มาอยู่ในบ้านพักเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
อันนี้เมืองสะหวันพี่น้อง เมืองบ้านนอกเข้าในเมืองเด้อ พี่น้อง
Subscribe ไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวบ้านนอกสิพาไปไสแหน่มื้อแลงสืบต่อเนาะสิสืบต่อพาท่านผู้ชมไปลิ้นแถวใดอยู่เมืองสะหวันผู้ใดแน่อยากเห็นเมืองสะหวันนะพี่น้องนะติดตามบ่าวบ้านนอกไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย